สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะฮะวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 19 นะครับมกราคมนะครับจริงๆวันที่ 20 นะครับทางอเมริกาเขามีการประกาศนะครับในเรื่องของก็เรียกว่าเป็นการลงนามนะครับ รับตำแหน่งนะครับประธานาธิบดีของลุงโจนะฮะโจไบเดนนะครับเมื่อวานเราได้พูดถึงนะครับวันนี้ขอพูดอีกนิดนึงนะฮะทำไมถึงต้องพูดเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็รู้นะครับว่าอเมริกานี่ถ้าทั่วไปเหมือนกับพี่ใหญ่นะครับของโลกเราเลยนะครับนโยบายอะไรก็ตามที่ส่งออกมานี่มันกระทบ แทบจะทุกประเทศในโลกนะครับรวมถึงประเทศเราด้วยนะฮะเดี๋ยวจะบอกว่าถ้ากระทบด้านบวกเนี่ยการทำมาค้าขายการหากินหรือว่าด้านของการนำเข้าส่งออกหรือว่าการท่องเที่ยวอะไรมันจะดีแล้วเราก็จะฟื้นไงถูกไหมฮะแต่ถ้ามาด้านลบนี่เราก็จะทำมาหากินยากขึ้นการค้าขายการอะไรมันจะติดขัดกันสะดุดได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับจริงๆมันเราค้าขายกับอเมริกานี่เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าดวงชะตาของลุงโจนะครับถ้ามองผมว่าปีนี้ดวงเขาตกนะ เขาว่าได้ทำไมถึงได้ประธานาธิบดีนะครับจริงๆตอนนี้ดาวพฤหัสของเขาเป็น มหาอุดนะครับมหาพฤหัสนี่คือเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายนะกฎหมายเด่นนะฮะฉะนั้นเขาก็จะใช้เรื่องของกฎหมายนะครับในการ control นะครับโลกใบนี้เลยแหละแล้วก็ประเทศต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าประเทศต่างๆนะครับจะมีเหตุผลกลใดอะไรก็ตามนะครับกฎหมายเขาก็จะส่งไปก่อนนะครับก็จะมาบีบรัดพอสมควรเหมือนกันนะครับจะว่าไปเราก็อาจจะมีกระทบนะฮะสิ่งหนึ่งนะครับที่เด่นนะครับคือ ปีนี้นะครับเรื่องดาวราหูนะครับเล็งนะธรรมดาลัคนาอยู่ในราศีพิจิกนะครับมีดาวอาทิตย์พุธศุกร์อยู่ในราศีพิจิกนะฮะมันหมายถึงอะไรทำไมลุงโจมีดาวแบบนี้นะฮะแล้วก็มีดาวพระเสาร์แล้วก็มฤตยูนะครับอยู่ราศีพฤษภนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ดาวราหูเลยเล็งอาทิตย์เล็งพุธเล็งศุกร์นะครับผมว่า เอาจริงๆสุขภาพร่างกายจะมีปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ต่อมลูกหมากอะไรเงี้ยนะฮะหรือว่ากระเพาะปัสสาวะอะไรเหล่านี้นะครับเขาเรียกว่าช่วงเครื่องนะห้องเครื่องนะครับน่าจะมีปัญหานะแล้วก็เดี๋ยวลองดูนะครับดูต่อไปผมว่าจะมีข่าวอะไรเรื่องพวกนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่จะกระทบนะครับผมมองว่ามีดวงอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิทั้งหลายหรือว่าเรื่องของข้อกฎหมายนะครับเขาจะเข้มงวดตึงเป๊ะเลยล่ะนะครับยิ่งกว่า ลุงทรัมป์อีกนะครับลุงทรัมป์อาจจะตามอารมณ์นะครับตามความรู้สึกตามเหมือนพวกนักเลงโบราณนะครับส่วนลุงโจนี่ก็จะคล้ายๆกับ นักเลงนะครับ หรือว่า เหมือนกับผมมองคล้ายๆตัวโกงในปัจจุบันเนี่ยนะฮะคือเรียกว่าค่อนข้างมีแผนการเยอะนะครับคล้ายๆใครเคยดูเจมส์บอนด์นะฮะก็จะเห็นว่าตัวร้ายๆนะฮะของแต่ละภาคนี่โอ้เก่งนะเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่เขี้ยวเป็นคนที่แผนการเยอะเป็นคนที่มีระบบระเบียบแบบแผนในการ control ชีวิตแล้วก็คนอื่นอะไรทั่วไปนะครับเยอะมากเพราะฉะนั้นก็คงจะเจอนะครับ ตัวโกงเจมส์บอนด์นะฮะในยุคหลังๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเอาไว้พอสมควรนะครับ โอเควันหลังเดี๋ยวทำเป็นคลิปสักหนึ่งคลิปเลยดีกว่านะเพราะว่ามีมุมมองหลากหลายอย่างครับแต่ว่าเรื่องกฎหมายนี่น่าจะเจอกีดกันอะไรเยอะเหมือนกันนะครับจากนี้ไปนะครับผมว่าหนักกว่าลุงทรัมป์ด้วยนะครับดูต่อไปครับ ต่อมาครับเอาเรื่องของ วันนี้เรื่องงามยามดีไม่มีนะครับไม่มีนะอย่าเพิ่งใช้ทำอะไรถ้าจะต้องทำอะไรเลื่อนไปก่อนนะครับเอาไว้ก่อนเนาะ แล้วก็เรื่องของเลขมงคลนะครับมีเลข5เลข6เลข9เลข8นะครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข2นะครับเลข2แล้วก็เรื่องของสีถูกโฉลกนะครับมีสีเทานะครับสีฟ้าสีเขียวแล้วก็สีส้มครับส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีเหลืองนะฮะ วันนี้นะครับมา12ราศีกันเรายาวๆนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของชาวราศีเมษก่อนนะครับราศีเมษวันนี้นะครับดาวพระจันทร์จะย้ายไปแล้วนะอยู่ในภพวินาศของดวงชะตานะครับฉะนั้นวันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องราวนะครับที่มีปัญหา อะไรที่มันไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับคุณอาจจะเจอเรื่องที่ไม่ค่อยคาดฝัน เรื่องเซอร์ไพรส์นะครับเรื่องอะไรที่เราไม่คาดการเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตั้งรับดีๆมีสติดีๆแล้วก็แก้เป็นเรื่องๆไปนะครับใช้ความเด็ดขาดในการตัดสินใจนะครับวันนี้ช้านิดช้าหน่อยจะมีปัญหาหรือว่าจะไม่ทันการนะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรรวดเร็วว่องไวชัดเจนแล้วก็ให้มันเคลียร์นะครับ มีขวัญกำลังใจที่ไหนนะครับเรียกมาให้หมดนะครับบางทีมันอาจจะต้องเติมพลังจิตพลังใจในการแก้ปัญหานะครับจริงๆคนราศีเมษจะขอความช่วยเหลือจริงๆในเรื่องงานในเรื่องอะไรก็ตามไม่ค่อยจะขอความช่วยเหลือแต่ว่าอยากได้จริงๆคืออยากได้กำลังใจนะครับโอเคนะต่อมาชาวราศีพฤษภนะฮะพฤษภนี่มีดวงนะครับที่เกี่ยวพันกับเรื่องของคนอีกแล้วนะฮะอาจจะต้องตัดสินใจหรือว่าทำอะไรที่มันวุ่นวายนิดนึงนะครับต่องานต่อตัวเองนะครับคือมันมีอะไรวุ่นๆนะฮะแล้วมันยังแก้ไม่จบเพราะฉะนั้นในวันนี้คงต้องตามงานตามโปรเจกต์หรือว่าตามสิ่งที่เรารอคอยหรือว่าเราเป้าหมายที่เราทำอะไรอยู่ก็ต้องรีบๆนะครับในการจัดการนะฮะแล้วก็สิ่งหนึ่งคือระวังหลุดเล็กๆน้อยๆแล้วก็ระวังอารมณ์นะครับผมห่วงเรื่องอารมณ์เขาว่าความโลภ ความใจร้อนนะครับหรือว่ารีบร้อนอะไรเกินไปหรืออารมณ์หงุดหงิดนะครับมันจะพาให้เสียหายได้นะครับอย่าหงุดหงิดแล้วก็หรือถ้าหงุดหงิดคุณต้องรีบตัดคัดอารมณ์ให้ไวนะครับแล้ว หลายๆอย่างมันจะแก้ได้แล้วมันก็จะทำให้มันลงตัวได้ดีกว่าอารมณ์หงุดหงิดนะครับจริงๆวันนี้ห้ามเลยนะหงุดหงิดแล้วมันพังกว่าหลายๆวันนะ ต่อมาชาวราศีเมถุนนะฮะคนเมถุน มีดวงที่ตอนนี้นะครับการคุยการติดต่ออะไรก็ตามนะครับมันจะใช้จังหวะ2จังหวะแรกอาจจะติดขัดไม่ค่อยราบรื่นนะครับต้องทำซ้ำนะครับวันนี้ทำอะไรต้องทำซ้ำนะฮะไม่สำเร็จค่อยหาวิธีแล้วก็ทำซ้ำนะครับไม่ใช่ว่าสำเร็จแล้วก็ไปทำเหมือนเดิมไม่ใช่ครับมันต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็หาวิธีแล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่งแล้วจะสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะเป็นจังหวะ2วันนี้นะครับอย่าเพิ่งออกตัวแรงทำอะไรในวันนี้ต้องแบบสงวนท่าทีนิดนึงนะครับรอให้ใครทำอะไรเสร็จก่อนแล้วเราค่อยไปจัดการเราค่อยทำนะครับวันนี้คนราศีเมถุนนะครับระวังคนเทคิวเทนัดเลื่อนนัดแต่ข้อดีเผลอๆนะอาจจะมีคน มาช่วยเหลือนะครับปุบปับฉับพลันนะหรือว่า ท้ายที่สุดแล้วจะมีทางแก้ทางออกนะครับผมมองว่าคุณต้องเจอปัญหาก่อนแล้วไอเดียทางแก้ทางออกอะไรมันถึงจะมาหรือไหวพริบมันถึงจะมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่เป็นไรมีปัญหาสุดท้ายแก้ได้เนาะต่อมาชาวราศีกรกฎนะครับคนกรกฎนี่มีดวงนะครับที่เกี่ยวพัน กับผู้ใหญ่นะวันนี้นะครับอาจจะต้องพบเจอพูดคุยนะครับหรือว่าขอความช่วยเหลือขอความเมตตาหรือว่าผู้ใหญ่สั่งการสั่งงานในเรื่องต่างๆนะครับวันนี้ก็อยากให้ทำให้สำเร็จทำให้ไวนะครับอย่าช้าวันนี้เป็นวันที่ทำอะไรรวดเร็วว่องไวชัดเจนมันจะทำแล้ว ผลออกมามันจะดีนะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังตอนนี้คือเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็ขัดแย้งกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่า ผู้ใหญ่หรือว่าญาติพี่น้องก็ได้นะครับเพราะนั้นระมัดระวังเรื่องของการคุยกับญาติพี่น้องหรือผู้ใหญ่อาจจะมีปะทะคารมกันบ้างแล้วก็ใช้เงินเยอะนะวันนี้ต้อง save ตัวเองนะครับเรื่องของเงินทองเลยนะหรือว่าของหายหรือมีคนยืมอะไรก็ตามมันทำให้เราไม่ได้คืนนะครับนะโอเคต่อมาคนที่เกิดในราศี สิงห์นะครับคนสิงห์นี่มีจังหวะชีวิตนะครับที่เริ่มฟื้นนะฮะวันนี้มีดวงที่มีอุปสรรคมีอะไรไม่ต้องซีเรียสนะครับคุณแก้ได้เพียงแต่ว่าคุณอยากจะเริ่มคุณอยากจะหาอะไรทำคุณอยากจะเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างวันนี้ดีนะครับเป็นการทำงานเชิงรุกนะฮะแล้วจะดีสิ่งที่ต้องระมัดระวังในวันนี้คือเรื่องของ คอเจ็บคอแล้วก็อาจจะ เป็นแผลในปากอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าตัวลุมๆร้อนลุมๆนะครับเพราะฉะนั้นดูเรื่องดื่มน้ำเปล่าเยอะๆนิดนึงนะฮะอย่าดื่มน้ำสีบ่อยนะชานมหรือว่ากาแฟเบาๆนิดนึงนะฮะรวมไปถึงคนราศีสิงห์ในวันนี้มีโอกาสนะครับที่จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเริ่มใหม่ๆนะครับแล้วก็เดินทางระยะสั้นๆหรือว่าได้พูดคุยได้เจอการติดต่องานโอกาสที่จะสำเร็จมีนะครับแต่ว่ามันต้องมีอุปสรรคเบื้องต้นก่อนนะครับแต่คุณแก้ได้อันนี้ไม่ยากนะครับโอเคต่อมาคนราศีกันบ้างนะฮะชาวกันนะครับมีจังหวะ ชีวิตที่เริ่มนะครับมันจะเหนื่อยหน่อยนะผมว่าคุณทำอะไรหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันเยอะเหมือนกันนะฮะบางทีทำงานส่วนตัวบางทีงานหลักแล้วก็งานช่วยแล้วก็งานพิเศษหรือว่ามีอะไรที่ให้ทำนะครับทั้งได้เงินไม่ได้เงิน อยากจริงๆก็อยากให้ทำทุกอย่างนะถ้าทำได้นะครับเนื่องจากว่า มันได้1 connection 2มันได้ฝึกนะครับประสบการณ์และ3มันได้เรื่องของคนที่รู้จักหรือว่าเราจะได้รู้หลากหลายอย่างเมื่อไหร่ที่งานหรือโปรเจกต์ใดที่มันช่วงไหนไม่ค่อยดีเราก็มีหลายงานที่ทำแล้วมันก็ไปทำแล้วมันก็ได้เงินทองถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคนเกิดราศีกันถ้าเป็นไปได้ทำงานหลากหลายดีนะครับวันนี้ยุ่งๆพอสมควรอาจจะมีปัญหากับเพื่อนหรือ มีคนพูดอะไรที่เราไม่ค่อยอยากฟังนะครับแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่ามันอาจจะสะกิดใจนะครับเพราะเผื่อเป็นคนใกล้ตัวนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอารมณ์นิดนึงนะครับอะไรที่ยอมไม่ได้ก็ยอมอะไรที่ยอมไม่ได้ก็คุยกันดีๆนะครับต่อมาชาวราศีตุลนะฮะ คนราศีตุล เรื่องแรกนะครับมีเรื่องของงานวันนี้งานมันมีสะดุดนะครับสะดุดอุปสรรคนะครับเล็กๆน้อยๆแต่ว่า มันถี่หน่อยนะครับมันคืออาจจะปัญหาต้องเข้าไปออฟฟิศหรือว่าทำงานตั้งแต่เช้าเลยเจอปัญหาอะไรแต่แรกเลยตั้งแต่ชั่วโมงแรกเลยนะฮะแล้วก็สักพักหนึ่งเผลอๆก่อนเที่ยงหรือว่าตอนบ่ายนะครับเจออีกรอบหนึ่งนะฮะหรือก่อนกลับบ้านมาอีกรอบหนึ่งคือมันมีปัญหานะครับจุกจิกกวนใจไม่ค่อยสบายใจนะครับเกิดขึ้นก็ไม่เป็นไรผมว่าคนราศีตุลค่อยๆแก้ไปได้แล้วก็มีคนมาช่วยเหลือรวมไปถึงบางเรื่องมันอาจจะยังไม่จบหรือเคลียร์ไม่จบในวันนี้เดี๋ยวมันก็จะจบนะครับถ้าใครได้กังวลเรื่องอะไรในวันนี้นะครับเดี๋ยววันต่อๆไปมันจะมีทางแก้นะครับต่อมาชาวราศีพิจิกนะฮะคนพิจิกในวันนี้มีดวงได้ริเริ่มหรือว่าได้ทำนะครับงานหรือโครงการหรือว่าหน้าที่นะครับบางอย่างนะครับเข้ามาใหม่ๆนะเขาว่าใหม่มันอาจจะไม่ใช่แบบใหม่สดๆจริงๆแต่ว่ามันจบกับงานนึงแล้วก็ไปเริ่มอีกงานนึงหรือว่าเป็นการช่วยเหลือ งานอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์จะยุ่งๆนะในวันนี้นะครับใครที่ทำคอมพิวเตอร์ใครที่ทำอะไรโซเชียลมันจะยุ่งๆพอสมควรนะฮะมีสมาธินิดนึงอาจจะต้องทำงาน late เวลานะฮะล่วงเวลาหรือว่าเอางานกลับมาทำบ้านอะไรหรือว่าถึงไม่ได้เอางานกลับมาทำบ้านก็ต้องนั่งคิดอะไรตลอดทางนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คงมีแง่คิดหรือว่าการแก้ปัญหาบางอย่างที่ไม่จบนะครับวันนี้โฟกัสเรื่องงานเอาไว้เรื่องของเงินมีดวงที่ได้เงินเล็กๆน้อยๆหรือว่าได้โชคลาภฟลุกๆนะครับโชคลาภเป็นของกินก็ได้ เป็นคนก็ได้หรือไม่ก็เป็น งานที่แก้และสำเร็จก็ได้นะครับหรือว่าเรียกว่ามีอะไรดีๆเข้ามาแล้วกันนะครับต่อมาชาวราศีธนูนะครับคนธนูนี่บอกเลยครับว่าเป็นเดอะแบกแบกก็ยังแบกอยู่นะผมว่าคุณต้องมีภาระนะครับเรื่องของงานเรื่องของครอบครัวเรื่องของ ภาระเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งใดๆทั้งปวงนะครับผมว่าคุณสามารถที่จะแก้หรือ control ได้นะเรียกว่าวันนี้นะครับใช้ไหวพริบ1นะครับ2ใช้การโยกไปโยกมานะครับถ้าคุณเกิดปัญหาอะไรก็ตามขอให้แก้แบบ ให้มันจบนะครับเป็นเรื่องๆไปนะครับเอาเรื่องง่ายๆก่อนก็ได้หรือว่าถ้ามีปัญหาอะไรในวันนี้นะครับใช้วิธีจะเอา ก็เรียกว่าอุปกรณ์หรือว่าใช้บางอย่างให้มันดับความ ทุกข์กังวลให้ไวนะครับอะไรก็ได้นะแล้วค่อยว่ากันในสิ่งที่เราเอามานะครับยกตัวอย่างเป็นเงินก็ได้นะเอาง่ายๆเลยสมมติว่ามีปัญหาเรื่องเงินจูนี้นะครับคุณอาจจะต้องโยกย้ายเงินก้อนใดมาโปะนี่ก่อนนะครับแล้วโอเคจุดนี้หายไปไอ้เงินที่โปะเนี่ยเดี๋ยวจะมีวิธีนะครับเพราะฉะนั้นเอาตัวรอดวันนี้ก่อนแค่นั้นเองนะต่อมาเรื่องของงานต่างๆนะครับวันนี้มีความคืบหน้านะครับในการทำงานดีขึ้นสิ่งที่จะกังวลคือเรื่องของร่างกายมันเหนื่อยเพลียมันอาจจะไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะครับมันมีปัญหา เหมือนกับอวัยวะภายในมันใช้งานเยอะมันนอนพักผ่อนน้อยแล้วก็ใช้สมองความคิดเยอะมันเครียดนะครับผมอยากให้รีแลกซ์บ้างนะครับเพราะว่ามันจะล้าเกินนะครับแล้วก็ในช่วงหลังมันอาจจะดูขี้หลงขี้ลืมนะครับช่วงไหนที่คุณขี้หลงขี้ลืมเยอะเพราะว่าคุณใช้สมองหรือใช้ร่างกายใช้อะไรเยอะเกินนะครับงั้นวันนี้ต้องเคลียร์ร่างกายนิดหนึ่งเนาะต่อมาชาวราศี มังกรนะครับคนมังกรมีดวงที่ เกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง1การเดินทางระยะสั้น2อาจจะต้องแก้ปัญหาหรือคุยงานหรือว่าเรื่องของการเรียนเรื่องของอะไรมีเรื่องจุกจิกนะครับเผลอๆมีนี้มีข่าวด่วนๆนะคอยตั้งรับนะครับว่าโอเคข่าวนั้นมาแล้วเราจะบริหารหรือเราจะแก้ปัญหาหรือเราจะทำอย่างไรกับข่าวที่เข้ามาบางทีเป็นเรื่องของงานหรือเรื่องของเงินนะครับส่วนถ้าวัยเรียนก็จะเป็นเรื่องของการเรียนหรือข่าวอะไรที่เข้ามาแบบปุบปับฉับพลันนะครับในวันนี้คุณจะ control ในสิ่งต่างๆได้เพียงแต่ว่าสิ่งที่ทำนะครับในวันนี้ก็ต้องมีสติดีๆอย่าใช้อารมณ์แล้วก็ให้รู้ว่าคุณจะแก้ได้ดังนั้นอย่าแตกตื่นนะคุณเจอข่าวอะไรวันนี้วันสองวันเนี้ยนะอย่าแตกตื่นคุณสามารถ control แก้ปัญหาหรือวางแผนในรับมือได้นะครับต่อมาชาวราศีกุมนะฮะคนราศีกุมมีจังหวะชีวิตที่ เริ่มดำเนินการนะครับในเป้าหมายของเรานะครับจะเริ่มเดินนะฮะมีความคืบหน้าดีขึ้นในเรื่องงานในเรื่องของการเงินในเรื่องของจะบอกความรักด้วยก็ได้นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นเรื่องความรักระวังงอนกันนะบางทีมีเรื่องงอนๆหรือว่าคุยอารมณ์มันไม่ค่อยจะสมบูรณ์นักนะครับฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของคำพูดนะวันนี้นะฮะวาจาวันนี้มันจะแรงหรือว่าพลั้งปากอะไรไปได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องของวาจานะครับแล้วก็เรื่องดีๆในวันนี้คือมี1โชคเรื่องของเงินทอง2นะครับหรือมันจะแปรเปลี่ยนเป็นของกินของอาหารฟุกลาบปากอะไรอร่อยๆหรือมีคนเลี้ยงนะฮะเรียกอย่างนะครับเป็นเรื่องของหายจะหาเจอนะครับถ้ามีปัญหาอะไรพวกนี้นะครับการเดินทางการติดต่ออะไรปรากฏว่าทำได้ดีนะครับต่อมาชาวราศีมีนบ้างนะฮะคนมีนมีดวงที่1นะวันนี้ดูยุ่งๆอย่างหนึ่งนะครับมี เขาเรียกไม่ให้ซุ้มให้เสียงนะฮะ ปัญหามาแบบปุบปับฉับพลันไม่ให้ซุ้มให้เสียง แล้วก็เรื่องคนนะฮะวันนี้คนไม่รู้เป็นอะไรนะพูดไม่เข้าหูนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องระวังอารมณ์คนและปากคนแล้วก็อย่าใส่ใจในคำพูดของใครนะครับมากเกิน รวมไปถึงวันนี้ระวังการงัดข้อกับผู้ใหญ่ด้วยนะครับมันเป็นเรื่องจุกจิกกวนใจไม่ค่อยสบายใจเล็กๆน้อยๆแต่เรื่องดีๆคือถ้าคุณมีปัญหาแล้วคุณตั้งใจจะแก้มันจะแก้ได้แก้สำเร็จหรือมีคนมาช่วยข้อ2ถ้ามีคนเข้ามาพูดอะไรไม่ดีให้รู้ว่าเดี๋ยวเขาแพ้เขาเรียกแพ้ภัยตัวเองนะครับข้อ3มีดวงที่จะได้เริ่มงานใหม่ๆหรือโปรเจกต์ใหม่ๆหรือโครงการใหม่ๆนะครับและทำได้ดีข้อ4นะครับมีดวงที่จะเรียกว่าเกี่ยวพันกับ คนสั่งการสั่งงานอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้คุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรเหมือนเดิมในแบบ 100% นะครับมีอะไรจุกจิกเข้ามาให้แก้ปัญหาให้ต้องเดินทางหรือว่าให้ต้องเคลียร์นะครับก็เป็นวันที่ยุ่งๆแต่ว่าจบสวยจบดีนะครับคืนนี้นะครับก่อนนอนก็แผ่เมตตานิดนึงนะครับชาวราศีมีนจะได้ฝันดีๆแล้วก็อาจจะมีเรื่องอะไรที่มันลึกลับหรือน่ากลัวหน่อยนะในช่วงวันสองวันนี้นะครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวก็ชินหรือไม่ก็เดี๋ยวก็รู้แหละคืออะไรนะครับโอเคนะฮะผม ลงคลิปนะครับอีก4ราศีนะครับเรื่องจุดแข็งนะของ4ราศีนะครับคือราศีกุมมีนเมษแล้วก็ราศีพฤษภนะครับดูว่าปีนี้จุดแข็งของ4ราศีนี้คืออะไรเราก็จะได้เอาจุดแข็งเนี่ยมาใช้เต็มที่แล้วอะไรที่ต้องระมัดระวังบ้างผมบอกไว้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนโชคดีมีความสุขเป็นกำลังใจให้แล้วก็นอนหลับฝันดีนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ